ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเจ้า VIVO V สิบเจ็ด เครื่องนี้นะครับ มาลอง test เกม PUBG Mobile patch ล่าสุดให้ดูนะครับ เราจะมาดูกันว่า feeling ในการเล่นปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร หนึ่งร้อย เมกไม่ลด speed เป็นโปรรายเดือนของทางค่าย ดี แท็ก นะครับ ผมจะนี่ตัว Ultra Game Mode นะครับ ผมติ๊กเปิดไว้เรียบร้อยแล้ว มาเรามาลุยกันเลยครับ มาดูกันครับผมว่า feeling ในการเล่นณปัจจุบัน patch ล่าสุดเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เผื่อคนที่สนใจ VIVO V สิบเจ็ด อยู่แล้วอยากรู้ว่าเฮ้ยเล่นเกมมันเป็นยังไงบ้างพี่ปัจจุบันก็เนี่ยมาดูกันครับผมสำหรับเกม อาร์ โอ วี นะครับผมได้ test ไว้แล้วก็ใครที่สนใจอยู่ก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ มาดูตั้งค่าครับผมตัวกราฟิกนะครับ ปรับสูงสุดได้ที่ เอช ดี frame rate ได้ที่สูงนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมก็จะเล่นปรับแบบนี้แล้วกันก็คือเอาคิดว่าเฮ้ยเอาที่มันจะลื่นแล้วกันนะครับเนี่ยผมจะปรับตามตามนี้นะครับ สีสันสดใสปรับความละเอียดภาพเปิดเงาเปิดนะครับ แล้วก็ปรับอัตโนมัติปิดเพื่อที่จะบังคับให้เล่นตามที่เราเลือกนะครับ มามาลุยกันเลยครับผมคลาสสิกสี่คนสำหรับ VIVO V สิบเจ็ด นะครับ ก็เปิดตัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละ ราคาที่เปิดขายนะครับ ขายมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ยังราคาเดิมครับผม เป็นราคา Official นะครับ ส่วนราคาที่แบบขายตามช่องทางออนไลน์ก็มีตั้งแต่หมื่นนิดๆขึ้นไปจนถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะครับ ก็ไม่ได้ลงมามากสักเท่าไหร่นะครับ ลงมาพันกว่าบาทเอง แต่ว่าตัวนี้นะครับ ถ้าใครซื้อพร้อมโปรกับเครือข่ายกับ Operator Operator ลิ้นพันกันขออภัยด้วยครับ กับทางเครือข่ายมือถือเนี่ยก็จะได้ราคาพิเศษเนาะ เราใช้โปรของเขานะครับ ก็ลองสอบถามแต่ละค่ายดูก็ได้ครับผมว่าใครใช้เครือข่ายไหนอยู่ แต่ถ้าเป็นราคาเครื่องเปล่านะครับ ราคา Official เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนราคาทางช่องทางช่องทางออนไลน์ก็ขายหมื่นนิดๆแล้วกันครับ ต้องดูร้านค้าดูรีวิวดูอะไรดีๆแล้วกันนะครับผมสำหรับการซื้อช่องทางออนไลน์ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่สเปคอะไรต่างๆเนี่ยให้มาถามว่าดีไหมผมถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือตัว ซี พี ยู เนี่ยได้มาเป็นของ Snapdragon หกเจ็ดห้า ฟังดูอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยซีรีส์เจ็ด แต่ว่าตัว ซี พี ยู ของเขานะครับก็แรงในระดับแบบถือว่าใช้ได้ครับผมตัวแรมเนี่ยให้แรมมาแปดนะครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับความลื่นไหลความ smooth มีอยู่แล้วนะครับแรมแปดส่วนหน่วยความจำตัว ROM เนี่ยให้มาสองร้อยห้าสิบหกนะครับก็จุแบบเหลือๆเลยครับใช้งานแบบเพียงพออยู่แล้วครับสองร้อยห้าสิบหกถ้ายังไม่พอก็เพิ่มเมมได้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ให้มาเยอะนะครับ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ให้แบตมาแบบ โอ้โห สี่พันห้าร้อย เกือบ ห้าพัน เนาะ แล้วก็ตัวชาร์จก็ยังเป็นชาร์จเร็วอีกนะครับ เราตามเขาดีกว่า จะได้มีเพื่อนดึง ไม่อยาก test ไปลงไปแล้ว เฮ้ย โดนน็อกแล้วไม่มีคนดึงนะครับ นี่ดูดูท่าครับผม ก็ผมว่ากราฟิกการแสดงผลอะไรต่างๆเนี่ยสวยครับ สวยใช้ได้เลย ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นจอ Super AMOLED ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ ส่วนสเปคเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจก็ย้อนดูได้นะครับ ผมใต้คลิปแล้วกันติ๊กเปิดดูนะครับ มาไหนลองคุมร่มเองสิ ลงไหนเนี่ย โอ้โห โพชิงกิครับผม เป็นไงล่ะ เราต้องลงใกล้ๆเพื่อนครับ ไม่อยากลง ไปที่ที่มันไม่มีคน อื้อหือ พึ่งไอ้นี่มาก็ยิงกันสนั่นหวั่นไหวแล้ว ต้องฟาร์มของก่อนแล้วกัน ก็ถามว่าเล่นได้ไหม ผมบอกได้เลยนะครับว่าคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสว่า เฮ้ย มันต้องเป็น ซี พี ยู ตัวท็อป มันต้องลื่นไหล smooth เหมือนแบบ Snap แปดห้าห้า นะ ซี พี ยู เรือธงนะ อย่างเงี้ย ผมว่า เฮ้ย มันสำหรับตัวผมเองนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ใช่แบบว่าคอเกมจ๋าเลยเนี่ย แต่ว่าเนี่ย feeling ในการเล่นอะไรต่างๆ ถือว่าทำออกมาเนี่ยครับ ความลื่นไหล ความ smooth มีอยู่แล้วครับ เล่นได้แบบสบายๆอยู่แล้วเนาะ ว้าว เกาะสามครับผม ขอเก็บของก่อนแล้วกัน เอาจริงๆนะผมกลัวผม test ไม่จบมากเลย กลัวแบบลงโพชิงกิครับเนาะ ก็รู้ๆกันอยู่แบบ โอ้โห ถ้าไม่โหดจริงเนี่ย อยู่ไม่รอด อยู่ไม่ได้นะครับเนี่ยเนี่ยครับ ได้ไหมอ่ะ ผมว่ามันสบายๆอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้ามือถือในงบหมื่นนิดๆนะครับ แน่นอนมีหลายรุ่นหลายแบรนด์ให้เลือกแบบ โอ้โห ตั้งแต่ ซี พี ยู ตัวเรือธงมาจน ซี พี ยู ที่แบบกลางๆ สเปคอะไรต่างๆเนี่ยอัดแน่นมาเยอะมากๆเลยเนาะ มีหลายรุ่นให้เลือกมากๆเลยครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปในหลายๆคลิปแล้วครับ ก็คือมันไม่มีมือถือที่แบบ เฮ้ย ที่มันดีที่สุดแบบ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน ตกใจหมดเลย มันไม่มีมือถือที่มันแบบ เฮ้ย ดีที่สุดที่มันครบที่สุดนะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกตามการใช้งานของเราครับ เอาให้มันเหมาะกับตัวเราเนาะ ก็คือเอาแค่แบบ เฮ้ย เออ เนี่ย ฉันใช้รุ่นนี้แล้ว ฉันโอเค ฉันรู้สึกชอบ มันเหมาะกับการใช้งานของฉันแล้ว อย่างเงี้ยครับ มันมีมือถือที่มันแบบ เฮ้ย เหมาะกับเราที่สุดแค่นั้นเองครับผม ถ้าจะแบบโอ้เอาเรือธงเงี้ย แต่ไม่อยากได้ความร้อน อยากได้ตัวที่เล่นเกมแล้วคุมความร้อนดีๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะ ซี พี ยู เรือธงอะครับ ก็คือเล่นเกมกราฟิกความลื่นไหลเนี่ยเขามีมาให้คุณอยู่แล้วครับ แต่ว่าในเรื่องของความร้อนเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับแหละ เขาก็มีเหมือนกันเงี้ย อย่างเช่นตัวนี้ครับ ซี พี ยู เขา Snapdragon หกเจ็ดห้า เอ ไอ อี นะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ถามว่าเล่นได้ไหมเนี่ย อย่างที่เห็นเลยครับ ลื่นไหล smooth แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีก็คือในเรื่องของการแบบคุมความร้อนเนี่ย เขาคุมได้ ดีมากๆครับผม ขนาดผมยังไม่มี scope นะเนี่ย ต้องไล่เก็บไปทีละบ้านทีละบ้านแล้วกัน ให้เพื่อนเขาสังหารไว้ก่อนผมมัวแต่โม้ แต่ว่าถ้าจะเล่นแบบจริงๆนะก็ต้องใส่หูฟังนะครับ เพราะว่าเสียงลำโพงเนี่ยค่อนข้างเบาเลย แต่ว่าเวลาเสียงลำโพงที่เราแบบเฮ้ยเอาไว้ดูคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยมันมันก็ดังในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าพอเล่นเกม พับ จี มันกลายเป็นเบาไปเลยนะครับ เนี่ยถ้าได้ลำโพงแบบ Dual Speaker มานะครับ นี่จะแจ่มมากเลย เป็นลำโพงคู่อย่างงี้ โอ้โห มา พร้อม เห็นไหม นี่ผมบอกแล้วผมโหดครับ บอทครับผม กดทีเดียวหมดแม็กเลยครับ อื้อหืออย่านะ อย่านะ ไม่ทันได้หายใจเลย โอ้โห เพิ่งเจอ scope ครับ ได้ซูมสองมา มันจะซูมอะไรใครเห็นน่ะ เชฟ เนี่ยครับ ก็โอเค ผมว่าแน่นอนครับ feeling เนี่ยลื่นไหลอยู่แล้วเนาะ ชุบ นะผมเจอรถแล้ว เจอรถ เจอรถ เดี๋ยวลองไปขับรถให้ดูนะครับว่า ขับรถจะเป็นยังไง ความร้อนเล่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า ชิวๆครับ ความร้อน ก็คือ เนี่ยมือถือที่ ซี พี ยู ในระดับกลางๆเนี่ย มันมีหลายเหตุผลแหละ ผมว่าที่เขาไม่ใส่ ซี พี ยู ตัวท็อปมาให้นะ ถามว่าจะทำเหมือนแบรนด์อื่นทำได้ไหม ผมว่าเขาคงทำได้แหละ แต่ว่าเอ้ย เมื่อมองคำนวณย้อนไปบางทีคน บางทีทุกคนนะครับ เขาไม่ได้ซื้อมือถือไปไว้เพื่อที่จะเล่นเกม เขาเน้นใช้งานทั่วไปอย่างเงี้ย แต่ว่าอัดแน่นด้วยสเปคอะไรอย่างอื่นเนี่ยที่แบบ โอ้โห ไม่เอา เอา เอานี้ดีกว่า ก็คงมีหลายเหตุผลแหละเนาะ เราก็ไม่รู้อ่ะ เขาก็น่าจะคิดมาดีแล้วแหละ เขาถึงใส่ให้มาขนาดนี้ครับ แต่ว่าบางแบรนด์เขาก็ชูจุดเด่นนะก็คือแบบเฮ้ยใส่ ซี พี ยู ตัวท็อปมาเลยอย่างเงี้ย ก็เลือกเอาตามการใช้งานของเราแล้วกันนะครับมา ฟิว นะครับผมประมาณนี้เลยครับถามว่าได้ไหมก็สบายชิวๆครับเล่นกับเพื่อนได้แบบ โอ้โหจริงจังเลยครับผมไม่ใช่แค่ขำๆแหละ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับผมปรับกราฟิกในระดับที่แบบผมคิดว่าจะลื่นแล้วกันนะครับผม เอา
I need a scope.
ยืนแอคทำไมล่ะมาสิ โอ้โห ระเบิดมาแล้ว อ๋อไม่อยู่ ไปแล้วลืมดูตรงนั้น ไปไปหาเบอร์สี่ดีกว่าเรา อุ้ยเกือบเกือบเกือบจบชีวิตครับผม เนี่ยช่วงขับรถปกติมันก็จะร้อนมาเลยแต่ว่าอันนี้ก็โอเคครับชิวๆใช้ได้ นี่ เพื่อนเราอยู่ตรงนั้น โอ้โห ผมติ๊กเปิดโหมดสั่นไว้ด้วยนะครับสั่นสี่มิติ ก็คือเวลาเรายิงเนี่ยเนี่ยมันมันจะสั่นสั่นสั่น อ้าวเอารถเราไปเฉยเลย เนี่ยครับผมฟีลลิ่งในการฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ รอด้วยสิรอด้วยรอด้วยโอ้โห เราอุตส่าห์มาหาขับรถเราหนีเฉยเลย อ่ะฟีลลิ่งในการฟาร์มก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเล่น ให้มันสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงปลายๆเกมเดี๋ยวผมตัดกลับมาเนาะหรือไม่บางทีไปเจอตอนแล้วตายเลยเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เท่าที่เห็นเลยครับตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เนี่ย ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วครับผมในเรื่องของการเล่นเกม สำหรับใครที่แบบ เนี่ยครับผม ก็โอเคครับผมตอนนี้ผมเล่นมาได้น่าจะอยู่ช่วงปลายๆเกมแล้วเพราะว่าเหลืออยู่แปดคนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวซูมนะครับอันนี้เป็นซูมหกเนาะก็ เล็งง่ายนิดเดียวครับเนี่ยใช้สโคปแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยเล็งปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โห ความร้อนเป็นไงบ้างเล่นมาได้ไปปลายเกมความร้อนมีนะครับถ้าเทียบกับตอนเล่น อาร์ โอ วี ก็ร้อนกว่าเล่น อาร์ โอ วี นิดนึงครับเพราะว่าแน่นอนแหละในเรื่องของตัวเกมเขาเนาะเป็นเกมที่แบบเป็น Open Map นะครับก็คือ Map เปิดกว้างมันทำให้การกิน ซี พี ยู กินสเปคเนี้ยมันก็ทำงานหนักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถามว่ารับได้ไหมถือว่าโอเคครับคุมได้ดีมากๆในเรื่องของความร้อนครับ เล่นมาจนแบบจะจบเกมแล้วความร้อนเนี่ยถ้าคุณจะเล่นต่อนะครับความร้อนในระดับในระดับนี้เนี่ยเล่นต่อได้อีกโอ้โหยาวๆเลยครับเล่นจนล้าเองเลย ความลื่นไหลความ smooth ในช่วงปลายเกมเป็นยังไงบ้างก็อย่างที่เห็นเลยครับลื่นไหล smooth ดีปกติไม่มีปัญหาครับผม scope เห็นไหมครับซูมได้ปกติเลยครับแหม ไม่ได้แบบหน่วงกระตุกช้าแต่อย่างใดเลยนะครับความลื่นไหลความ smooth มีเหมือนเดิมครับ ดูวงดูวิวเนี่ยครับปัดไปตามมือเลย ถ้าใครอยากจะเล่นแบบปรับสุดๆนะครับเท่าที่เกมจะรองรับก็คือแน่นอนแหละลื่นไหล smooth อยู่แล้วแต่ตัวนี้เนี่ยผมปรับคิดว่าเฮ้ยผมรับได้ประมาณนี้เนี่ยมันมันมันโอเคครับมันโอเค โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  อยู่ตรงไหน โอ้โห อื้อหือพลาด หมอบสิครับผม โหนู่นน่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห นู่นนู่นครับเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยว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 ขออีกนิดเดียวขออีกนิดเดียว โอ้โหผมนี่ เพื่อนเหรอมาตอนไหนเนี่ย โอ้โหโดนน็อก เหลือน่าจะกลุ่มเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นให้มันจบก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับผมจบไปเรียบร้อยแล้วครับก็โอ้โหเหลืออยู่ตัวคนเดียวนะครับก็แน่นอนไม่รอดอยู่แล้ว มาเรามาสรุปกันครับผมสำหรับการเล่นเกม PUBG Mobile บน VIVO V17 ตัว patch ล่าสุดนะครับ ก็คือเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็คือความร้อนคุมได้ดีมากๆ กราฟิกเนี่ยก็ปรับได้ตามที่ผมตามที่เห็นแหละครับ แต่ว่าตัวกราฟิกตามที่ผมปรับในระดับนี้ครับ ก็คือเนี่ยโอ้โหลื่นไหล smooth ก็คือ touch ดีปกติเลยครับผม แล้วก็ความร้อนคุมดีเนาะ ช่วงท้ายๆเกม feeling ในการ touch ก็ยังดีนะครับ ถือว่าเล่นเกม PUBG Mobile เนี่ยทำออกมาได้โอเคเลยครับสำหรับเจ้า VIVO V17 ตัวนี้ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ข้อมูลสำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตไปต่อก่อนนะครับผม